บทที่ เจ็ดพันสองร้อยสิบ ในเวลานี้เรือเร็วสี่ลำกำลังแล่นด้วยความเร็วสูงบนท้องทะเลอันมืดมิด แสงไฟของเกาะฮูลาเปรียบเสมือนประภาคารที่คอยชี้ทิศทางบนท้องทะเล ดึงดูดให้เรือเร็วแล่นตรงเข้าหา ชายสวมหน้ากากสีดำพร้อมกระสุนจริง เหล่านี้ค่อนข้างคล้ายกับชายชุดดำที่ลอบสังหารตระกูลอันในนิวยอร์ก พวกเขาทั้งหมดสวมเครื่องแบบเดียวกัน และมีอุปกรณ์เหมือนกัน พวกเขามีความมีระเบียบวินัยสูง ยกเว้นคนขับเรือเร็วแล้ว คนอื่นๆนั่งยองๆในห้องโดยสารโดยก้มหน้าในท่าเดียวกัน โดยมือข้างหนึ่งจับราวกันตกอีกข้างถือปืนไรเฟิลจู่โจมพลาง จ้องมองไปที่ด้านหน้า ห่างจากทางเข้าอ่าวรูปตัวซีของเกาะฮูลาไปประมาณหนึ่งไมล์ชายชุดดำในเรือเร็วลำหนึ่ง พูดผ่านอินเตอร์คอมว่าเรือทุกลำชะลอความเร็วและดับเครื่องยนต์ เรือเร็วทั้งสี่ลำผ่อนคันเร่งดับเครื่องทันทีและความเร็วก็ลดลงทันใด เมื่อเครื่องยนต์ดับลงชายชุดดำก็รีบหยิบไม้พายคาร์บอนไฟเบอร์ออกจากเท้าของพวกเขา จากนั้นทุกคนก็เริ่มพายด้วยความถี่และจังหวะเดียวกันทั้งสองข้างของตัวเรือ แม้ว่าเรือพายจะแล่นช้ามาก แต่ก็ไม่มีเสียงเครื่องยนต์เลย และเสียงของไม้พายที่ลื่นไถลในน้ำทะเลก็ถูกกลบด้วยเสียงคลื่นจนหมด พนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่บนเกาะไม่สามารถได้ยินเสียงใดๆเลย ไม่ต้องพูดถึงการมองเห็นแสงเรือเร็วทั้งสี่ลำนั้นเหมือนกับผีในทะเลที่ค่อยๆเข้าใกล้เกาะฮูลา อย่างไรก็ตามคงไม่มีใครสามารถจินตนาการถึงพฤติกรรมของชายชุดดำทั้ง สี่สิบ คนนี้ได้ ทว่าพวกเขาถูกควบคุมโดยเย่เฉินมาเป็นเวลานานแล้ว ในเวลานี้เย่เฉินรู้สึกทันทีว่าชายชุดดำเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีและพวกเขาอาจเป็นทหารหน่วยกล้าตายขององค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงก็ได้ แต่เขาก็รู้สึกว่าการที่ทหารหน่วยกล้าตายมาที่นี่ไม่มีเหตุผล หากทหารเหล่านี้กำลังมาหาเขานั่นหมายความว่าเขาได้เปิดเผยตัวตนและที่อยู่ของเขาแล้ว แต่หากอู่เฟยเยี่ยนรู้ตัวตนของเขา เธอคงไม่สามารถส่งทหารหน่วยกล้าตายมาลอบสังหารเขาได้ เธอจะต้องส่งผู้อาวุโสคนใดคนหนึ่งในสามคน หรือแม้แต่ผู้อาวุโสทั้งสามคนมาพร้อมกันอย่างแน่นอน แล้วพวกชายชุดดำเหล่านี้มาจากไหน ในขณะที่ลังเลอยู่เรือเร็วสี่ลำก็ได้เข้ามาในอ่าวอย่างเงียบๆแล้ว ในระหว่างวันเรือจากเกาะฮูลายังคงขวางทางเข้าและทางออกอยู่ แต่หลังจากพลบค่ำเรือเหล่านั้นที่เข้ามาร่วมสนุกก็กลับไปหมด และเรือจากเกาะฮูลาก็ถอยกลับไปที่ท่าเรือ หลังจากเรือเร็วสี่ลำเข้ามาหัวหน้าก็พูดผ่านอินเตอร์คอมว่า คนส่วนใหญ่บนเกาะคืนนี้กำลังจัดงานปาร์ตี้ และเป้าหมายของเราต้องอยู่ที่นั่น หลังจากที่เราขึ้นบกบนเกาะสิ่งแรกที่เราต้องทำคือสังหารเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่อยู่ใกล้ท่าเรือ และสิ่งที่สองคือการปิดล้อมบาร์วิวทะเลที่จัดงานปาร์ตี้ให้หมด ควบคุมทุกคนที่อยู่ข้างใน และอย่าให้ใครหลบหนีได้ หลังจากจัดการเป้าหมายได้แล้ว ให้ทำตามคำสั่งของฉัน และอพยพอย่างรวดเร็ว ทุกคนทราบ ชายชุดดำตอบพร้อมกันทันทีผ่านอินเตอร์คอมว่า ทราบ ในตอนนี้ชายชุดดำอยู่ใกล้กับเย่เฉินมาก พวกเขาอยู่ที่ทางเข้าอ่าวรูปตัวซีวิลล่าริมทะเลที่เย่เฉินตั้งอยู่ ซึ่งรู้จักกันทั่วไปในชื่อบ้านน้ำ อยู่ด้านล่างของรูปตัวซีทอดยาวลงไปในทะเลผ่านถนนไม้กระดานสองสาย พื้นที่สาธารณะและพื้นที่สำนักงานของเกาะฮูลา ส่วนใหญ่จะกระจุกตัวอยู่บริเวณใจกลางของเกาะ ในขณะที่เหนือเกาะเป็นวิลล่าริมชายหาดที่มีสไตล์ป่าฝนเขตร้อน ซึ่งรู้จักกันทั่วไปในชื่อบ้านทราย เย่เฉินได้ยินบทสนทนาของชายชุดดำอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่เขาไม่สามารถจินตนาการได้ก็คือชายชุดดำเหล่านี้พูดภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่วทุกคน ในเวลานี้หัวหน้าชายชุดดำยังคงจัดเตรียมงานอยู่ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า หลังจากล้อมบาร์ริมทะเลแล้วทีมหนึ่งและทีมสองจะรับผิดชอบด้านความปลอดภัยรอบนอก ทีมสามจะรับผิดชอบในการค้นหาปูพรมภายในระยะ สามร้อย เมตร จากบาร์ทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ภายในระยะที่มองเห็นได้ จะถูกฆ่าตาย โดยไม่มีใครรอดชีวิตทีมสี่จะตามฉันเข้าไปด้านในของบาร์ทุกคนทราบ ทราบ บทที่ เจ็ดพันสองร้อยสิบเอ็ด ทุกคนตอบพร้อมกันอีกครั้ง จากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นจากอินเตอร์คอม หัวหน้าครับ เราควรค้นหาและเคลียร์ห้องพักบนเกาะหรือไม่ ไม่จำเป็น หัวหน้ากลุ่มชายชุดดำกล่าวอย่างเย็นชา คราวนี้เราจะทำบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้โลกตกตะลึง ดังนั้นเราจะไม่ตัดแหล่งจ่ายไฟบนเกาะ หรือทำลายการสื่อสารของเกาะ เมื่อฉันเข้าไปในบาร์นักท่องเที่ยว หรือพนักงานในบาร์อาจขอความช่วยเหลือจากโลก ภายนอกผ่านโทรศัพท์มือถือของพวกเขา กองทัพมาลดีฟอยู่ห่างจากที่นี่มากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร พวกเขาจำเป็นต้องรวบรวมอย่างเร่งด่วน และขึ้นเฮลิคอปเตอร์ เพื่อรีบมา จะใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที เวลานี้เพียงพอสำหรับเราในการทำภารกิจให้สำเร็จและอพยพอย่างใจเย็น แต่ไม่เพียงพอสำหรับเราที่จะเคลียร์เกาะและออกจากห้องพัก อย่างไรก็ตาม หากมีใครต้องการตายตราบใดที่พวกเขาปรากฏตัวอยู่ในระยะของเรา เราจะฆ่าพวกเขาโดยเร็วที่สุด โอเค เย่เฉินได้ยินเช่นนี้และคิดกับตัวเองว่าคนเหล่านี้เป็นผู้ก่อการร้ายหรือไม่ อย่างไรก็ตามเขาคิดเรื่องนี้อีกครั้งและรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง ผู้ก่อการร้ายส่วนใหญ่เป็นบุคลากรติดอาวุธที่ไม่เป็นทางการ รวมถึงพวกหัวรุนแรงนักเลงลัทธิและอื่นๆ แม้ว่าคนเหล่านี้จะโหดร้ายและไร้ความปราณี แต่พวกเขาไม่มีวินัยในองค์กรและไม่มีความรู้ทางการทหารสมัยใหม่ที่แท้จริง พวกเขาเก่งในการถือปืน เอ เค และยิงโดยไม่เลือกหน้าเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเขาจะจัดการกับพลเรือนได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าหากประสิทธิภาพการต่อสู้ของพวกเขาถูกวัดโดยมาตรฐานของทหารจริงๆ พวกเขายังไม่เก่งเท่ากับกองทัพทั่วไปของประเทศโลกที่สามด้วยซ้ำ กลุ่มชายชุดดำเหล่านี้แตกต่างออกไป พวกเขาเป็นทหารที่ได้รับการฝึกฝนด้วยระบบการทหารสมัยใหม่มาตรฐาน แม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่หน่วยรบพิเศษทั่วไป แต่พวกเขาก็เป็นทหารรับจ้างที่ไม่ขี้เหร่ไปกว่าหน่วยรบพิเศษทั่วไป และพวกเขาได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี แน่นอนว่าอินทรีไม่สามารถบินออกจากเล้าไก่ได้ ทหารระดับสูง เช่นนี้ไม่ใช่สิ่งที่องค์กรก่อการร้ายสามารถฝึกฝนได้ ในตอนแรกเย่เฉินรู้สึกโล่งใจเมื่อได้ยินชายชุดดำเหล่านี้พูดว่าพวกเขาจะข้ามบริเวณห้องรับรองแขก ดูเหมือนว่าตัวเองคงไม่จำเป็นจะต้องแปดเปื้อนในเหตุการณ์นี้ แต่หลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้ว เขารู้สึกว่าต้องเพิกเฉยต่อมันทว่าพ่อตาและแม่ยายผู้โชคร้ายของเขายังคงอยู่ในงานปาร์ตี้ หากเกิดอะไรขึ้นพวกเขาคงไม่สามารถออกมาได้ เดิมทีพวกเขาตั้งใจจะนอนเพียงสี่คืน แต่สุดท้ายพ่อตาและแม่ยายอาจจะพักผ่อนอยู่ที่นี่ตลอดไป ดังนั้นเขาจึงรีบกลับไปที่ห้องและพูดกับเซียวซูหลันว่า ภรรยาคุณเหนื่อยไหม คุณอยากพักผ่อนก่อนไหม ไม่เหนื่อย เซียวซูหลันกำลังดูถ่ายทอดสดเธอ ถอดหูฟังข้างหนึ่งออก แล้วพูดกับเย่เฉิน ทำไมคุณเหนื่อยเหรอ เย่เฉินไม่มีเวลาพูดเล่นกับเธอ เขาเดินเข้าไปหาเธอแล้วพูดเบาๆ ภรรยาคุณเหนื่อยแล้วเข้านอนเร็วๆดีกว่า หลังจากนั้นเขาก็ตบไหล่เซียวซูหลันเบาๆแล้วเรกีสายหนึ่งก็ไหลเข้าสู่ร่างกายของเธอผ่านฝ่ามือของเขา เซียวซูหลันรู้สึกง่วงมากและลืมตาไม่ได้ด้วยซ้ำ เธอพูดอย่างมึนงง เกิดอะไรขึ้น ฉันรู้สึกง่วงขึ้นมาทันใด เย่เฉินรีบพาเธอเข้าไปในห้องนอนแล้วพูดที่ข้างหูของเธอ คุณคงยังไม่ฟื้นจากอาการเหนื่อยจากการเดินทางไกล คุณควรงีบหลับและพักผ่อนให้เพียงพอ เมื่อตื่นขึ้น คุณจะสดชื่นขึ้นแน่นอน จากนั้นเขาก็วางเซียวซูหลันลงบนเตียง เซียวซูหลันที่ง่วงมากทั้งมีเรื่องวุ่นวายในใจของเธอ เธอพูดอย่างมึนงง ฉันง่วงมากจริงๆ งั้น ฉันจะเข้านอนก่อน ส่วนคุณก็ควรเข้านอนเร็วๆด้วย ก่อนที่เธอจะพูดจบ เธอก็ล้มลงบนเตียงและสลบไป เมื่อเห็นว่าเธอนอนหลับสนิทเย่เฉินก็รีบปิดไฟในห้องทั้งหมดทันที จากนั้นก็รีบวิ่งออกไปที่ประตู ในเวลานี้เรือเร็วสี่ลำที่เต็มไปด้วยชายชุดดำได้จอดเทียบท่าอย่างเงียบๆแล้ว